มาส่องการอัปเดตของคุกกี้แอลมอนด์กันครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Cookie Run Kingdom CookieLand Shop รับเติมแพ็คในเกม Cookie Run Kingdom ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน ผมก็เติมกับทางร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์เพจ Facebook อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับอ่าตอนนี้นะครับคุกกี้ใหม่แอลมอนด์ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เป็นคุกกี้ที่มาในรูปแบบหลักๆของการสุ่มคุกกี้พิเศษนะครับ ก็คือมี event special เพิ่มขึ้นมานอกจากลาเต้จะเป็นเจ้าตัวแอลมอนด์นะครับ โดยที่ถ้าเราสุ่มใน rate ตัวแอลมอนด์เนี่ยก็จะมีโอกาสเจอแอลมอนด์มากกว่าตัวอื่นนะครับ แต่ก็มีโอกาสเจอคุกกี้ทุกตัวในเกมยกเว้นชูครีมนะครับ มีลาเต้ในนี้ด้วย รวมถึงในสุ่มคุกกี้พิเศษเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอแอลมอนด์เหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยกว่านะครับ มันเป็นตู้ rate เฉพาะ ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยหมดพร้อมกัน รวมถึงการสุ่มคุกกี้ระดับสูงทั่วไปก็มีโอกาสเจอแอลมอนด์เช่นกันนะครับ โดยที่แอลมอนด์เนี่ยคุกกี้ใหม่เป็นสาย support นะ แล้วก็มันจะมีแพ็กเกจสามอัน นี่นี่มีแพ็กเกจแอลมอนด์วอลการันตี epic volume หนึ่ง volume สองนะครับผมนะอ่าซึ่งทางร้าน Cookie Land Shop ก็รับเติมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปขายอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอ่ออันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับ เป็น ไอ ดี ของน้องที่รู้จักเขาเอ่อเติมแพ็กกับทางร้านแล้วได้แอลมอนด์มาพอดีนะครับผมนี่ตอนนี้ก็มีแอลมอนด์หนึ่งดาวแล้ว เจ้าตัวนี้ skill ของมันอ่ะด้วยตัวมันเองเป็นสาย support นะครับ เจ้าตัวนี้เวลาใช้ skill คือ cooldown สิบห้าวิ ตอนนี้มันใช้ skill อะครับ มันจะยิงโซ่นะครับกุญแจโซ่อะออกมานะครับ ล็อกไม่ไม่ใช่เชิงล็อกหรอกเรียกว่าเอ่อโซ่เชื่อมโยงคุกกี้หรือฝั่งศัตรูอะไรที่มันต่อเนื่องกันนะครับ ได้สูงสุดที่ ห้า ตัว โดยที่มันจะล็อกเป้าจากตัวที่เลือดน้อยที่สุดเป็นตัวแรกก่อนแล้วมันก็จะกระจายกระจายไปตัวอื่นนะครับ แล้วก็เวลาเราทำ damage ใส่เจ้าตัวที่มันเลือดน้อยที่ตัวหลักที่เราโดนนะครับ มันก็จะมีการกระจายความเสียหายไปยังตัวอื่นๆ ที่โดนโซ่ล็อกด้วย ซึ่งไอโซ่ล็อกเนี่ยมันจะล็อกอยู่แค่ สาม วินาที ยิ่งเราอัพเลเวลสูงขึ้นนะครับ และอัพเลเวล skill สูงขึ้นตามเนี่ย อัตราส่วนการกระจาย damage ก็จะสูงขึ้นตามนะครับ อย่างเลเวลหนึ่งมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพเนี่ยก็จะเป็นเลเวลละ ศูนย์จุดหก นะครับอ่ะผมจะอัพขึ้นเลเวลสี่ให้ดูนะครับ นี่ เปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับ เพิ่มเลเวลละ ศูนย์จุดหก ถ้าอัพที่เลเวลห้าสิบ ก็จะเป็นอัตราส่วนกระจาย damage ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือแชร์ damage ผมเห็นคลิปเจ้าตัวเนี้ยเล่นกับน้องข้าวรามอะโหดมากนะครับ ไม่รู้เล่นกับแวมไพร์จะโหดไหมยังไม่เห็นแต่เห็นคน combo กับน้องข้าวครับ ล็อกปุ๊บข้าวซัดแบบรัวๆเลือดไหลเป็นน้ำเลย <laughs> โหดอยู่นะนะครับผมนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมคร่าวๆของน้องแอลมอนด้วย เดี๋ยวเราจะลองเอาแอลมอนเนี่ยไปลงด่านละกันนะครับ ว่ารูปร่าง skill ของมันเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับพอดีว่า ไอ ดี เนี้ยยังไม่ได้ปั้นเยอะก็เลยยังกะไม่ถูกว่ามันต้องประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองในด่านหกเลยแล้วกันนะครับ ด่านหกอ่านี่แล้วกันนะครับหกขีดยี่สิบสองเดี๋ยวผมจะเอาแอลมอนลงตัวเดียวแล้วก็เอาเป็นตัวอ่าหมาป่าแล้วกันนะครับ นอกนั้นผมจะถอดตัวอื่นออกให้หมดฟึบนี่ครับอ่ามาดูกันนะครับว่า skill โซ่ของมันเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน เป็นสาย support ก็อยู่แนวหลังนะครับ สายเดียวกับทับทิม สายเดียวกับชูครีม patch นี้โดยรวมก็คือมี support ถึงสองตัวเลยได้แก่ชูครีมกับแอลมอนด์นะครับ นี่แอลมอนด์ cooldown เริ่มต้นจะสี่วิ อันนี้คือผมไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งอะไรเลยนะครับ อันนี้มันก็ตีปกติไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราล็อกปุ๊บมันจะล็อกตัวน้อยสุดแล้วเราก็ใช้ skill ปุ๊บมันก็จะแชร์ damage นะครับ สมมติว่าเราตีใส่ตัวที่เป็นหลักอะไรพวกนี้ ฉะนั้นสมมติว่าถ้าเราถ้ามันเป็นล็อกตัวหลังอะครับ แล้วเราไม่มีตัวที่ล้วงหลังเขาได้อะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นี่ผมเดานะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ test เยอะมาก เอาเราเน้นแบบคร่าวๆก่อนเห็นไหมโซ่มันล็อกไกลมากครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็ล็อกได้แป๊บเดียวนะครับ ฉะนั้น combo ข้าวรามน่าจะโหด combo กับแวมไพร์ผมแอบคิดว่ามันอาจจะยากหน่อยโดยที่ว่าแวมไพร์มันกัดทีเดียวแล้วเจ้าตัวนี้ cooldown มีแค่สามวิ ฉะนั้นถ้าคุณจะใช้กับตัวไหนแอลมอนเนี่ยก็ต้องจัด cool time ให้มันดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ไปนี่ล็อกไว้ คือแอไอการใช้โซ่อ่ะมันไม่ได้ทำให้ศัตรูหยุดนิ่งนะ มันเป็นเรื่องของการแชร์ damage นะครับ ไม่ได้ไป debuff แบบว่าเฮ้ยพลังป้องกันลดลง เอ่อโจมตีช้าลงไม่ใช่นะ เออมันแค่แบบว่ากระจาย damage ตัวนั้นไปโดนตัวอื่นด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าที่ผมเข้าใจคือเป็นตัวเสริม damage นะครับ เนี่ย ฉะนั้นเล่นกับข้าวเนี่ยน่าน่าสนใจมากนะครับผมนะ อ่า นี่นี่ตีไปนะครับ auto เลย เนี่ยประมาณนี้นะสำหรับน้องแอลมอนครับ นี่นะฟึบเนี่ยมันก็จะลิงก์กันนะครับ ย้ำอีกทีมันลิงก์ได้สูงสุด ห้า ตัวนะครับ บางทีถ้าเราลงด่านอะไรเงี้ยเจอมอนแบบว่ามากกว่า สิบ ตัว มันก็จะลิงก์ได้แค่ ห้า ตัวนะ แต่ถ้าลง พี วี พี อะครับ ห้า ตัวคือลิงก์ได้ทั้งทีมเลยอะครับ โอเคนะ ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวแอลมอนนะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจดีนะครับ ผมมองว่า skill มัน combo ได้กับหลายตัว แล้วก็น่าน่าทำน่าทำแต่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวอีกทีนึงว่าสรุปแล้วเนี่ยมันดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ความเห็นของผมเนี่ย มันไปได้หลายตัวนะครับ ผมเห็นทีมที่แบบว่าไม่ใช้ตัวแท้งเลยนะ ใช้ตัวเนี้ยใช้เป็น damage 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 หนึ่ง heal สองเวทหนึ่งแล้วก็แอลมอนอีกหนึ่งอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับแอลมอนเป็นตัวที่น่าสนใจดีนะครับ ลองสุ่มหาดูนะ แล้วก็เท่ด้วย <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนท็อปปิ้งเนี่ย ผมแอบส่วนตัวนะ คือตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี แต่ผมคาดเดาเล่นๆก่อน ผมเดาว่าอาจจะต้องใส่เป็นลด cooldown ละมั้ง แต่คือผมอาจจะผิดก็ได้นะ แต่ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย ไม่รู้จะใส่อะไรก่อน ก็คิดไม่ออกก็ใส่ลด cooldown ครับ <laughs> ไม่ก็ลดความเสียหายให้มันถึกขึ้นก็ได้ แล้วแต่จะจัดเลยนะ แต่ผมแอบคิดว่าลด cooldown อาจจะดีกว่า แต่ต้องเรียง cooldown ดีๆนะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ